สวัสดีค่ะสองพี่น้องพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิพามากิน ส้มตำปูปลาร้านะคะ อันนี้ตำแบบบ้านๆเลยนะคะตำแบบว่าอัน นี่นะคะ ตำลาวๆเลยนะคะ ผักของเฮานะคะ อันนี้สิเป็นนั่นเขาเอิ้นหยัง ต้นทูนนะคะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบบอนนะคะ อุ้ย เนี่ย กินมันจะออกหวานๆนะคะ ถ้าคนอันภาคกลางเพิ่นเอิ้นอีหยังบุอันนี้ก็สิผักกาด ของเฮานะคะผักคอดเนาะอันนี้ก็ ผักกระเฉดอันนี้ก็ผักอันผักพายหน่อยนะคะ แล้วก็ยอดกระถิน แล้วก็อันนี้ค่ะ มันนี้เนาะสารพัดแมงนะคะ แมงทอดนะคะ ดักแด้จิ้งหรีดแมงสะดิ่งแมงทองกวนแตง
อิหยัง
แมงสะดิ่งไงมันสะดิ่งมันกระทองกวนแตง
อ๋อ
เออนั่นน่ะมากินกันเลยค่ะ แซ่บๆกันเลยค่ะเธอยังเข้ามาไหม ใส่มือนี่แหละ เนาะพี่น้องเนาะ เพีย เบิ่งเอาไปหยังทั้งมีดทั้งอันนี้ พี่เด้อพี่น้องที่พี่กับพักอีกกระจาดหนึงพุ่นน่ะ กินพักคักพักแหน่ สิดังโคคาโคคาแล้วเนาะ กินได้เลยค่ะกินได้แซ่บๆน้ำกันค่ะ เอาไหมเธอ เอามือนี่ล่ะ
อืม
แซ่บ
มือถือ มือถือโต๊ะ
มันเป็นตัว
โอ้ มือถือโต๊ะไปจะไปโต๊ะเสียงดังปานนี้
อันนี้จะมีรสชาติหวานๆนะคะ ถ้าบ่มีขนมจีนเนาะ หวานขนมจีน มันมืดแล้วค่ะ ลิ้นฟ้านะคะ ลิ้นฟ้าเลื่อน บางทีไม่ มันเลิกงานมามันก็บ่มีหยังขายแล้วค่ะมันมืดแล้วเนาะ
ฝนก็ตกเนาะ
แม่นมีหยังก็กินอันนั้นไปแล้วค่ะ ก็ถือแล้วล่ะ
อืม
มีหยังก็กินอันนั้น นะคะ ตำแบบบ้านๆด้วยนะคะแซ่บ แซ่บตลอด
ไข่ ไข่ผสมประกอบ
<laughs> มันจะดีไข่ อันนี้ดักแด้ ดู
นักแหน่บ่
โปรตีนแม่
อืม
แม่บ้านทำก็คือไข่นอนไหมเนาะ นอนแบบเขาเลี้ยง อันตำผ้าไหมเนี่ย
อืม แม่นอยู่
ผู้หนึ่งอีขวาผู้หนึ่งอีซ้าย ตำกัน แม่น เธอกินอีขวาฉันกินอีซ้าย <laughs>
ไหนเว้ยพวกข้าง ผักอันนี้บ่ค่อยเห็นเด้
ก็ผ่าน
ไผ่หน่อย บ่ค่อยมีเลย
แซ่บแล้ว
ลูกมันเลย
วันนี้โชคดี เหลือ ปกติมันจะหมด มะเขือ ถั่วพูก็มีแล้วค่ะ ไม่รู้พัก
มันอยู่ทางผู้บ่มันเป็นตัวผู้
มันเป็นเครือ
อืม
มันเป็นเครือเนาะ ผู้ใดได้ยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ ข้าวแลงข้าวดึกแล้วล่ะ เลิกงานยามได้กินยามนั้น
ก็สิมาฮอดบ้าน
แมง
อืม
แซ่บ
กรอบเลยบ่
กรอบเลย อ้าว แซ่บเลย ดักแด้แซ่บ แมงอัน แมงเหรอแมงจีซอน
อันนั้นแซ่บแม่งคือกัน
อันภาคกลางมันก็จะเอิ่น หยังวะ
ดักแด้มันคือรถด่วนบ่
บ่คือมัน ดักแด้มันก็สิช้านะรถด่วนก็เร็ว
อืม คืออยู่ คือแหละ
ไม่แรง ไปกินตั๊กแตนทอดนะคะ
หายาก ซิมมะพร้าวเนาะ
แซ่บ คือผักกันจองแต่มันบ่หืนถ้าผักกันจอง ส่วน
อืม อืม
อุ้ย
กันอยู่
แม่นคือกันแต่แซ่บ มันบ่อันฉุนแฮง นี่แหละค่ะแซ่บเนาะ วิธีอันบ้านๆเฮา
นี่ผักกระเฉดนะ
แดกแด่อร่อยน้ำปลาแดก แซ่บบ่ทุกผัก อันนี้แซ่บ นี่เป็นฟ้า
ผม
หวานเป็นลม
อืม
ขมเป็นยาเขาบอก เจ้าคนโซมาก็บ่ค่อยกินขมเลยล่ะ
อืม อืม
ถ้าอยากเป็นลมบ่
บ่มักบ่มัก บ่มักขม โอ้ยแมง ความแมงมัน แมงความมัน
สร้างมันเถอะ
ดักแด้ดักแด้มันความ
แม่งคือตอนปลาแดก
แมงขี้
น้ำปลาแดก ดักแด้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองพี่น้องพากินพาเที่ยวแม่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เนาะให้มีคลิปต่อๆไปเนาะ ไม่คือดีดออกล่ะ เนี่ยผักกระถินไหม
หัว ยอดใหญ่ มักแดนมาเลย เชื่อมั้ย
ถ่ายคลิป แซ่บ นี่ก็มีของหวานคือเก่าด้วยค่ะ มันเชื่อม ซึ่งจะขาดไม่ได้ ขาดไปได้กับของหวานนี่แหละ กินข้าวแล้วต้องมี ใช่ไข่ เรียกต้มไข่ปะ
ยัง
ต้มให้มันละลายในปาก
แต่ปอกยากขนาด
มันอันนั้น มันหอน
หอนอยู่ แกะยาก
มันก็เลยปอกยาก อ้าว นาฬิกาคือดังติดๆ แซ่บดีแหละ
ยาว
ดีตากันเนาะ ตัวนี้คืออวบแท้ เอาน่ะ เสียงดังออบแอบแอบดีขนาด เอากินไปกินมาก็เบิด แต่เปลือกบักหน้าบัด เผ็ดอยู่เด้อ ก็แบบแซ่บ
ทำไงวะ
มันค่ะ
เปลือกไขมัน
ค่ะ เบิดแล้วโอ้ย ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้มาเจอกันคลิปใหม่เนาะ อันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สองพี่น้องพากินพาเที่ยวนำแน่เด้อค่ะ เอาไว้เข้ามาเบิ่งคลิปหลายๆคลิปนะคะ ที่ได้ลงไว้เนาะ ทั้งสอนทั้งพากินเมนูที่แบบ บางเทื่อก็เป็นเมนูแปลกๆค่ะ แล้วเราก็สิพยายามแบบ สรรหาเมนูมาเฮ็ดสู่กินเนาะ อันมื้อนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ